วัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเด้อ มื้อนี้มากินแกงปลาปลานิลจ้า เนี่ยพี่น้อง ข่อยสิแกงปลาปลานิลจ้า ใส่เตาข่อยละเนี่ย กระทะคู่ชีพข่อย เบิ่งเด้อ ข่อยสิแกง มันสิสุกหม่องใด มันจะไปหม่องไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้ เห็นบ่พี่น้อง ปลาตัวบักใหญ่ เห็นบ่ น่ะ ใส่บักเขือ มีบักเขือเปราะ แล้วก็อันบักเขือยาวจ้ะ แกงใส่ แกงปลาปลานิล ใส่พริก ใส่น้ำอย่างเยอะเลย <laughs> เอ้ย ใส่น้ำอย่างเยอะเลยพี่น้องข่อย เบิ่ง ข่อยแกงปลาปลานิล แล้วข่อยก็ต้มมันไว้เด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยมันข่อยพี่น้อง มันอะไรไม่รู้สีขาวๆเนี่ย แล้วก็เป็นกล้วยปิ้ง แล้วก็ข้าวจี่ข่อยอันนึง แล้วก็ผลไม้นิดหน่อย ยังบ่ทันได้นั่น รอแกงก่อน บ่ทันได้กินจ้ะ ให้แกงมันสุกก่อนเนาะ น้ำมันเดือดแล้วก็เดี๋ยวจะใส่อันนั้น ใส่ไอ้พริกแกงเข้าไป รอถ่าน้ำมันเดือดก่อนพี่น้อง น้ำก็หลายหลาย แก้วใส่น้ำหลายโพด เดือดแล้วพี่น้อง มันเดือดแล้วก็เอาปลาใส่เลย เดือดแล้วก็เอาปลาใส่จ้ะ เอาปลาใส่ลงไปเลยนะคะ ปลาเรามีกี่ต่อนกี่ตัวก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ มีกี่ต่อนกี่ตัวก็ใส่ลงไปเลย พอปลามันสุก ปลามันก็สุกง่ายแหละ แต่ว่าอันบักเขือข่อยสุกง่ายกว่า บักเขือเนี่ยใส่ รอให้ปลามันสะดุ้งก่อนพี่น้อง สะดุ้งเสร็จแล้วก็เอาบักเขือใส่จ้ะ เพราะปลากับบักเขือมันก็จะมาสไตล์เดียวกัน คันเฮาชอบกินกรอบนอกนุ่มในก็ใส่ทีหลัง แยงไปใดเนาะ ยายแก้วนี่เนาะ มือก็ได้แยงซ้ายแยงขวาอยู่นั่นแหละ เนี่ยพี่น้อง เห็นบ่ เตาข่อย เนี่ย เตาคู่ชีพข่อยเด้อพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ ว่า ข่อยอันถ่ายอันหลักฐานไว้ก่อน <laughs> บ่ดอก ถ่ายรูป ถ่ายว่าเจ้าของแกงปลาแหม ไม่ได้ทำกินมาหลายวันแล้วพี่น้อง ไม่ได้ทำกินมาต้องเกือบเดือนแล้วมั้ง 2 เดือนแล้วมั้งเนี่ย มีแต่ซื้อเขาซื้อเขา เพราะว่ากินผู้เดียว บ่มีไผกินนำอ่ะ ข่อยก็เลยบ่ค่อยได้ทำ ข่อยบ่ได้เฮ็ด ข่อยบ่ได้เฮ็ดจ้ะ กินผู้เดียว ตอบอันนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ลูกโทรมาจั่งใดบุ นี่ตี นี่ตีเนี่ยพี่น้อง โอ้ย มือก็เหี่ยวๆ เนาะพี่น้องเนาะ อันนั้น โทษหน้าหนาวอีกแล้ว มือเหี่ยวเองอะแหละ โทษหน้าหนาว โอ้ มันหลายโพดพี่น้อง มันเดือดยาก มันหลายจ้ะ หลายมันก็เลยเดือดยาก เอ้ย ว่า มันหลาย มันก็เลยเดือดยากเนาะพี่น้องเนาะ ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่ามาถ่ายใหม่ต่ออีกต่อหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวไปลงไอ้เรียวก่อน